สำหรับน้องๆที่ตอนนี้อาจจะกำลังเรียนอยู่ปีสามปีสี่หรือว่าเริ่มทำงานแล้วแล้วก็มีความคิดแล้วว่าอยากจะไปเรียนต่อปริญญาโทนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับสองเรื่องหลักๆ
อืม สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องของ NichaWong นะคะ ก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่สนใจไปเรียนต่อนะคะ ทั้งตรีทั้งโทวันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนี่ก็มาอยู่ที่ EduSmith นะคะ แล้วก็มาอยู่กับคุณเจซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งด้วยนะคะ EduSmith เนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาด้านการเรียนต่อนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะพาไปคุยกับคุณเจมส์กันอ่าแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้คุณเจมส์แนะนำตัวนิดนึงอ่า
พี่เจมส์นะครับเป็น co-director อยู่ที่สถาบัน EduSmith นะครับก็ตัวพี่เองเอ่อเรียนจบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับวิชาเศรษฐศาสตร์แล้วก็ปริญญาโทจากที่สแตนฟอร์ดเหมือนกันสาขา Public Policy ครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาเจาะลึกโปรไฟล์ของคุณเจมส์กันเลยนะคะ ว่าอะไรทำให้ไปเรียนปริญญาตรีที่สแตนฟอร์ดไปเรียนปริญญาโทนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขอไปหาที่นั่งคุยกับคุณเจมส์แบบชิลๆกันนิดนึง เดี๋ยวพบกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งมานั่งคุยกับคุณเจมส์แบบชิลๆแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาฟังเรื่องราวกันว่า เอ้ย อะไรเป็นแรงบันดาลใจเนาะให้คุณเจมส์เนี่ยไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วก็กลับมาช่วยให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยได้ไปเรียนต่อเมืองนอกกัน เริ่มจากคำถามแรกก่อนเลย เออ ก็คือคุณเจมส์เนี่ยมีโอกาสได้ไปเรียนต่อตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโท อยากทราบว่าตอนนั้นแบบอะไรเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยไปเรียนต่อเมืองนอกดีกว่าตั้งแต่ตรีเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ จริงๆก็มีอยู่หลายปัจจัยด้วยกันนะครับตั้งแต่ตอนที่อยู่ช่วงม.ปลายเนี่ยพี่ก็เริ่มสนใจเอ่ออยากจะเรียนต่อต่างประเทศนะครับเราก็ทำการศึกษาข้อมูลว่าแบบเฮ้ยโอเคมันมีมหาลัยในอเมริกาในอังกฤษที่ไหนบ้างที่เรียกว่าเป็นแบบมหาลัยอันดับต้นๆของโลกนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยเราก็สอบชิงทุนการศึกษาด้วยนะครับก็ตัวพี่เองเนี่ยก็สอบชิงทุนรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้รับทุนเล่าเรียนหลวงหรือว่าที่เราอาจจะรู้จักกันในชื่อทุนคิงนะครับ
อืม อืม
นอกจากตอนที่สอบชิงทุนแล้วเนี่ยพี่ก็สมัครเข้ามหาลัยไปพร้อมๆกันด้วยนะครับตอนนั้นก็สมัครไปสิบกว่ามหาลัยที่อเมริกานะครับแล้วก็ได้ได้รับการตอบรับจากที่มหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับแล้วก็เลยเลือกรับทุนแล้วก็ไปเรียนที่มหาลัยสแตนฟอร์ดครับ
อืม เก่งมากๆก็คือไปเรียนตั้งแต่ตรีแล้วเสร็จแล้วก็น่าจะ inspire ต่อเรียนโทต่อทันที
ใช่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันว่าเฮ้ยแล้วตอนนั้นอ่ะคุณเจมส์เนี่ยเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนาะแต่ว่าอยากทราบก่อนอ่ะเนื่องจากมีโอกาสได้ไปเรียนทั้งตรีโทประทับใจอะไรเป็นพิเศษกับการที่ไปเรียนต่อเมืองนอก
ครับ อืมมีหลายอย่างเลยนะครับที่แบบว่าเป็นสิ่งที่เราแบบประทับใจมากๆของตอนที่ไปเรียนต่อนะครับอาจจะขอสรุปเป็นสามอย่างแล้วกันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่เราประทับใจมากๆของตอนที่อยู่สแตนฟอร์ดนะครับทั้งตอนที่อยู่ปริญญาตรีปริญญาโทนะครับ
อืม
ก็อย่างแรกเลยเนี่ยคือเรารู้สึกว่าคุณภาพการศึกษานะครับตอนที่เรียนที่สแตนฟอร์ดเนี่ยมันเรียกว่าเอ่อ advanced มากจริงๆนะครับตั้งแต่คลาสแรกที่เข้าไปเรียนที่สแตนฟอร์ดเลยเนี่ยเอ่อชื่อชื่อ ชื่ออาจารย์ที่สอนเราอ่ะคือชื่อเดียวกับที่อยู่บนตำราตำราเรียน ซึ่งเป็นตำราเรียนที่ไม่ได้ใช้ใช้ที่สแตนฟอร์ดอย่างเดียวแต่ว่าใช้ทั่วโลกเลยนะครับ
อืม ก็คือ textbook ที่เรียนกันนี่เอง
ใช่ใช่แบบ textbook วิชา economics อย่างพี่เรียนเอ่อ economics มาใช่ไหมครับก็เอ่อเกือบทุกคลาสที่เราเรียนเนี่ยคือเอ่อเจ้าของหนังสืออ่ะคือคนที่สอนเราเลย
โอ
นะครับแล้วก็มีบางคลาสที่เอ่อพอเราเข้าไปเรียนแล้วอ่ะเราก็เห็นว่าเฮ้ยอาจารย์ที่สอนเราอ่ะคือคนที่รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์เมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับซึ่งเออจริงๆเรื่องพวกเนี้ยคือเป็นอะไรที่พอเราเข้าไปเรียนแล้วรู้สึกว่าโหมันแบบว่า
้
amazing มากๆที่ได้ไปเจอกับว่าเออเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ของแต่ละสาขาที่เราเรียนเลยนะครับ
อืม อืม
ครับกับอย่างที่สองที่เข้าไปแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเนี่ยก็คือโอกาสต่างๆที่เราได้นะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่อยู่นอกห้องเรียนด้วยนะครับก็อย่างยกตัวอย่างเรื่องโอกาสในการหางานละกันเนาะคืออย่างตอนที่อยู่สแตนฟอร์ดเนี่ยทุกๆเทอมเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น career fair นะครับก็คือเป็นเป็นแฟร์ให้บริษัทจากทั่วโลกเลยนะครับในอเมริกาจากทั่วโลกเนี่ยมาเอ่อ recruit เด็กจากในมหาลัยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เจอกับบริษัทที่ดังๆเยอะมากเลยนะครับเมื่อก่อน SpaceX คนยังไม่ค่อยรู้จักเขาก็มา
อืม
recruit เด็กจาก Stanford เหมือนกันเอาจรเอาจรวด
อืม
Falcon ของเขาเนี่ยมาตั้งไว้เลยที่ที่ลานแล้วก็มา recruit เด็กเนี่ยครับใช่ครับแล้วก็อย่างที่สามที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเพื่อนๆคนที่เราได้เจอนะครับทั้งเพื่อนชาวอเมริกันเพื่อนต่างชาติที่เราเจอแล้วก็เพื่อนคนไทยที่ไปเรียนที่สแตนฟอร์ดเหมือนกันด้วยนะครับก็เป็น
อื ม ๆ ๆๆเปิดโลก อืม
network ที่เรียกว่าเอ่ออยู่กับเรามาถึงทุกวันนี้ตอนนี้ก็ยังแบบว่า
อืม
hang out กับเพื่อนๆกลุ่มนี้ที่เราไปเจอที่มหาลัยอยู่ครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ครบรสเนาะ ก็คือได้เจออาจารย์ระดับโลกนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสต่างๆมากมาย เจอกับบริษัทระดับโลกทั้งหลาย รวมถึงเพื่อนๆเนี่ย ก็คือเป็นคนที่มีประสบการณ์หลากหลายเนาะ แล้วก็มารวมอยู่ในที่เดียวกันทั่วโลกด้วยใช่ไหมไม่ใช่แค่แบบว่าคนอเมริกัน
ใช่ ครับ
แต่เป็นแบบ international around the world ก็คือมาอยู่ที่เดียว่กัน
ใช
ก็คือเปิดโลก เปิด perspective มากๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจนะคะ และถ้าน้องๆสนใจอยากไปเรียนต่อ แอบ สำหรับน้องๆที่แบบ เอ้ย วันนี้แบบไม่รู้จะเริ่มยังไงอะ เราจะให้เคล็ดลับน้องๆอย่างไรได้บ้างคะ
จริงๆรายละเอียดเรื่องเคล็ดลับการเรียนต่อเนี่ยก็มีเยอะมากเลยครับก็นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทางพี่มาเริ่มทำตัว
อืม
consulting นะครับ EduSmith อันนี้เนาะถ้าจะสรุปให้เป็นเคล็ดลับเด็ดๆเนาะก็อาจจะขอโฟกัสไปที่กลุ่มปริญญาโทก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับน้องๆที่ตอนนี้อาจจะกำลังเรียนอยู่ปีสามปีสี่หรือว่าเริ่มทำงานแล้วแล้วก็มีความคิดแล้วว่าอยากจะไปเรียนต่อปริญญาโทนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับสองเรื่องหลักๆเลยนะครับเวลาที่เรากำลังเตรียมเตรียมการสำหรับสมัครเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยคือเรื่องแรกคือเรื่อง
อืม อืม อืม
academics นะครับวิชาการว่าตอนเนี้ยเรา
อืม
มีมีวิชาการแข็งขนาดไหนนะครับซึ่งคำว่า academic วิชาการของพี่คืออะไรนะครับก็ก็คือลองลองเปิดดูตัวใบเกรดของเราซิว่าตอนปริญญาตรีที่เราเรียนเนี่ยเกรดเราเป็นยังไงนะครับเกรดหรือถ้าตอนนี้น้องๆเรียนยังเรียนอยู่ปีสามปีสี่เนี่ยก็อยากให้ตั้งใจทำคะแนนที่มหาลัยเนี่ยให้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าคะแนนตอนปริญญาตรีเนี่ยจะมีผลอย่างมากเลยกับการสมัครตอนปริญญาโทของเรา
อืม อืม อืมเกรดเฉลี่ยมีผล
นะครับ ใช่เกรดเฉลี่ยมีผลมาก
ตั้งใจเรียนนะจ๊ะอะไรอย่างงี้
นะครับใช่อ่าหรือถ้าตอนนี้น้องๆคนไหนที่เรียนจบแล้ว
อืม
เราเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ทันแล้ว <chuckles> อืม
อ๋อเครียดเลยทำยังไงดีใช่ไหมครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับยังมีคะแนนอย่างอื่นที่เราใช้ได้เพิ่มอีกนะครับก็เวลาสมัครเข้าปริญญาโทเนี่ยหลายๆโปรแกรมเขาจะเขาจะขอให้เรา สอบนะครับเรียกว่า standardized test นะครับเป็นคะแนนที่เราต้องใช้ประกอบการสมัครก็มีอะไรบ้างก็จะมีตัวคะแนนภาษาอังกฤษหรือที่น้องๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วพวก
อืม
TOEFL ไอ เอลส์ นะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ต้องสอบแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือคะแนน จี แมท จี อาร์ อี นะครับอันนี้เป็นข้อสอบสองตัวที่น้องสามารถเลือกสอบได้นะครับก็ต้องไปดูตัว requirement ของโปรแกรมด้วยว่าเขาอยากได้คะแนนไหนบ้างนะครับ ใช่ก็อันนี้คือเรื่องแรกเนาะ academics นะครับส่วนเรื่องที่สองที่พี่อยากจะย้ำเลยก็คือเรื่องตัว
Academic
profile ของเรานะครับว่าเรามีประสบการณ์อะไรมาบ้างนะครับซึ่งประสบการณ์ตรงเนี้ยก็คือประสบการณ์ทั้งตอนที่เรียนมหาลัยว่าเราทำกิจกรรมทำโปรเจกต์ทำ
อืม อืม
involve กับ อะไรบ้างในมหาลัยนะครับแล้วก็เรื่องของ work experience ด้วยนะครับก็คือพอเรียนจบมาแล้วเนี่ยเรามีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างนะครับ ประเด็นต่างๆเหล่านี้มันจะช่วยให้ มหาลัยเขามองเห็นตัวตนของเราว่าเฮ้ย
อืม
ยูเป็นคนที่น่าสนใจเราน่าจะรับยูเข้ามาอยู่ในคลาส ของที่มหาลัยหรือเปล่าครับ
อืม คือแนะนำให้น้องๆที่เรียนอยู่เนี่ยทำกิจกรรมในมหาลัยเยอะๆ หากิจกรรมทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็ถ้าน้องคนไหนที่ตอนนี้ยังเรียนอยู่ที่มหาลัยเนี่ยก็แนะนำว่าให้พยายามหากิจกรรมที่เอ่อทำที่เราสามารถ
อืม
develop ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับคืออาจจะเอ่อหากิจกรรมที่มันตรงกับ passion ของเรา
อืมอืมอืม
นะครับใช่แล้วก็ช่วงปิดเทอมก็
อืม
แนะนำเลยว่าต้องพยายามไปหาฝึกงานหา internship ทำนะครับเพราะว่าการทำ
อืม
internship เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ โชว์ให้มหาลัยเขาเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยเรามีความสนใจมี career track ในด้านไหนนะครับ
อืมอืมก็คือหาประสบการณ์เยอะๆแหละคือส่วนหนึ่งที่มหาลัยเขาต้องการมากๆคือคนที่ชัดเจนในตัวเองว่าเฮ้ยฉันชอบอะไรชอบทำอะไรซึ่งการทำกิจกรรมพวกนี้หรือว่าการได้ทำ
ใช่
internship ต่างๆนานาเนี่ยทำให้เราเข้าใจในตัวเองมากขึ้นมหาลัยมหาลัยเขาก็จะเชื่อว่าเอ้ยคนนี้เข้าใจในตัวเองนะชัดเจนนะอยากมาเรียนที่นี่จริงๆนะอะไรประมาณนี้เนาะและถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆบางคนเรียนจบไปแล้วเหมือนกันเหมือนกับที่เกรดไม่ดีเลยไม่เคยทำกิจกรรมในมหาลัยเลยอย่างเงี้ยแบบแล้วตอนนี้ทำงานแล้วแต่อยากไปเรียนต่อเขามีวิธีแก้ยังไงไหมคะ
ครับใช่แล้ว อืม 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 ครับอืมโอเคอันเนี้ยเป็นปัญหาคลาสสิก
เออ
ที่เจอกับน้องๆเอ่อที่เรียนจบแล้วหลายคนมากนะครับก็พี่ก็เลยแนะนำเนาะว่าถ้าเอ่อ อยากให้อยากให้มีเวลาเตรียมตัวก่อนสมัครเข้าเรียนปริญญาโทเนี่ยสักประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี
อืม
นะครับให้ให้เราเริ่มคิดเลยว่าโอเคเราจะวางแผนการสมัครยังไงบ้างนะครับทีนี้ในช่วงเวลาที่น้องมีอยู่นะครับประมาณอาจจะสัก หกเจ็ด เดือนก่อนสมัครเข้ามหาลัยเนี่ยอยากให้น้องเอ่อเตรียมตัวเก็บประสบการณ์นะครับแบ่งเป็นสอง
อืม
part แล้วกันนะครับ part แรกก็คือเรื่องประสบการณ์ทำงานนะครับอยากให้เราเนี่ย
อืม
โฟกัสเลยว่าเฮ้ยงานงานประจำที่เราทำอยู่งาน full time เนี่ยเราสามารถที่จะจับโปรเจกต์หรือว่าทำอะไรที่มันน่าสนใจได้บ้างไหมนะครับพยายามหาอะไรที่มันไม่ใช่แค่เป็นแบบว่า day to day นะครับพยายามแบบเข้าไป
อืม
get involved หรือว่ามีมีส่วนร่วมกับ
อืม
งานที่สำคัญสำคัญในในตัวงาน full time ของเรานะครับ
อืม
กับอย่างที่สองก็คือเฮ้ยแล้วช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำงานล่ะ
อืม
ช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเวลาว่างของเราอ่ะ
อืม
เราเอาเวลาที่เราว่างตอนเนี้ยไปทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมได้ไหมนะครับจริงๆกิจกรรมตรงเนี้ยทำได้หลากหลายมากเลยครับน้องบางคนอยากจะ
อืม
แบบไปช่วยเรื่องพวกเพื่อสังคมนะครับก็เราก็จะแนะนำเลยว่าเฮ้ยงั้นเราไปลอง
อืม
get involved กับพวกมูลนิธิต่างๆหาจับกับ
อืม
งานอะไรที่เราสามารถแบบไปทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับหรือน้องบางคนอาจจะแบบอยากทำโปรเจกต์อะไรของตัวเอง
อืม อืม
อ่าก็พี่ก็มีน้องที่ทำงานประจำเสร็จแล้วกลับมาบ้านเปิดร้านร้านออนไลน์ขายของเนี่ยครับก็ก็ถือเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับทางนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราอยากไปเรียนปริญญาโทสาขาอะไรด้วยก็ควรทำกิจกรรมให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากไปเรียนครับ
อืม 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 อืมก็คือประสบการณ์ทั้งหมดคือเพื่อทำให้เขาเชื่อว่าเราอยากเรียนด้านนี้จริงๆเรามีความสนใจด้านนี้เพราะถ้าเราไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับด้านนี้เลยเขาก็จะแบบเอ๊ะเราจะมาสมัครเรียนรู้ได้ยังไงว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เขาเชื่อมากกว่า
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้
แล้วก็ สิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ใช่เพื่อ สำหรับการสมัครเข้ามหาลัยอย่างเดียวนะครับแต่ก็มันก็ทำให้เราค้นหาตัวเองเจอด้วย
อืม ใช่
น้องบางคนทำกิจกรรมไปแล้วอาจจะรู้แล้วเฮ้ยไม่ชอบด้านนี้อ่ะก็จะได้ยังเปลี่ยนเปลี่ยนใจทันก่อนที่จะสมัครเข้าไปเรียนจริงๆครับ
อืม อืมพอไปลองทำจริงๆแล้วพบว่าไม่ชอบก็อาจจะแบบเอ้ยอีกสายหนึ่งหรือเปล่าที่เราสนใจอะไรประมาณนี้โอเคนะคะก็
ครับ อืม ครับ
academic เนาะกับ work experience ที่เราต้องเตรียมตัวซึ่งอันเนี้ยใช้ได้กับทุกปริญญาโทเลยไม่ว่าจะ
ใช่ ใช่เลย
เอ็ม บี เอ หรือ Master ต่างๆนานาก็คือถึงเป็นเคล็ดกว้างๆที่น้องๆก็ไปเตรียมตัวกันได้นะคะโอเคทีนี้มาต่ออ่ะรู้เคล็ดลับกันไปแล้วทีนี้แรงบันดาลใจเออว่าถ้าอะไรทำให้คุณเจมอ่ะกลับมาเปิด
ครับ
EduSmith
อืมครับจริงๆก็
เออ
แรงบันดาลใจเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราอยู่มหาลัยเลยนะครับก็ตอนที่เรียนอยู่ตั้งแต่ตอนช่วงปีสองที่อยู่ที่สแตนฟอร์ดเนี่ย
อืม
เรามีโอกาสได้เพราะว่าเราเป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงนะครับเป็นอยู่ในกลุ่มทุนรัฐบาลเราก็เลยได้มีโอกาสเข้า
อืม
เป็นเป็นพี่เป็นพี่ค่ายนักเรียนทุนนะครับตอนนั้นก็คือเข้าไปช่วยน้องๆนักเรียนทุนเนี่ยประมาณเกือบห้าสิบคนนะครับช่วยให้คำปรึกษาช่วยโค้ชเขาเพื่อเตรียมใบสมัครเข้าเข้าเรียนเข้าเรียนต่อในมหาลัยนะครับก็จากประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยที่แบบเฮ้ยเราได้เราได้ช่วยไกด์น้องๆที่เขาเริ่มต้นจากแบบ no clue เลยว่าแบบเฮ้ย ควรจะเลือกมหาลัยไหนหรือว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเนี่ยให้เขาแบบเออมี
อืม
set direction ของตัวเองได้ชัดเจนจนถึงวันที่เขาเข้ามหาลัยได้เนี่ยเออมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมัน
อืม
impactful กับเรา fulfilling กับเรามากนะครับก็ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าพอเรียนจบมาแล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดสถาบัน
fulfill นะอ่า อืม
EduSmith นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นภาพว่าในไทยเองอ่ะน้องๆเด็กจำนวนมากอ่ะยังยังไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยครับยังไม่มีความรู้เลยว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันเป็น
จริงอืม
option หนึ่งที่เป็นไปได้สำหรับเขา
อืมอืม
ครับ เราก็เลยมากลับมาเปิดสถาบันตรงนี้เพื่อช่วยให้ข้อมูลให้ guidance ตรงนี้กับเด็กไทยมากขึ้น
อ่า
ครับ
แล้วทาง EduSmith ตอนนี้มีบริการอะไรด้านไหนยังไงบ้าง
อืมครับก็ของที่ EduSmith เองเนี่ยเราก็จะมี counseling service สาม part หลักๆนะครับสำหรับน้องๆสามระดับชั้นนะครับ
อืม
ระดับแรกเลยก็คือสำหรับน้องๆที่ตอนเนี้ยอยู่มต้นแล้วสนใจจะเรียนต่อลง high school นะครับหรือเขาเรียกว่า boarding school ที่อเมริกานะครับเราก็จะมีเป็น
อืม
counseling program สำหรับ boarding school students นะครับอ่าอันที่สองก็คือเป็นสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่มปลายแล้วอยากจะไปเรียนต่อปริญญาตรีนะครับก็จะเป็นระดับ undergrad อันนี้ก็เป็นเราก็มี counseling program นะครับกับอันที่สามก็คือสำหรับน้องๆที่อยากจะไปเรียนปริญญาโท เอ็ม บี เอ โปรแกรมนะครับก็เราก็จะมีเป็นโปรแกรมสำหรับน้องกลุ่มนี้ด้วยครับ
อืม ซึ่งเอ่อให้คำปรึกษาทั้งที่อเมริกาและอังกฤษเลยไหมคะ หรือว่าแค่ที่อเมริกา
ครับจริงๆทั้งอเมริกาอังกฤษแล้วก็
ทั่วโลก อืม
ทั่วโลกด้วยนะครับอย่างต้องบอกเลยว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์ที่มาแรงมากๆก็คือน้องน้องๆอ่ะสนใจไปประเทศอื่นๆมากขึ้นนะครับหลักๆเลยก็จะมีแคนาดานะครับแล้วก็โซนยุโรปพวกเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
อ่าก็ก็เป็น destination hot hit นะครับในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ครับ
โอเค แล้วถ้าสมมติว่าน้องๆสนใจไม่ว่าจะเป็นน้องมต้นมปลายหรือว่าน้องมหาลัยหรือว่าน้องๆที่ทำงานแล้วเราจะไปเรียนต่อเนี่ยต้องติดต่อ
ครับ
EduSmith ยังไงบ้างหรือว่ามีอีเวนต์อะไรให้ไปจอยหรืออะไรยังไงไหมคะ
อ่าครับจริงๆของทาง EduSmith เองเนี่ยเราก็มีจัดอีเวนต์
อืม
เรื่อยๆตลอดทั้งปีเลยนะครับแล้วก็อีเวนต์ที่อยากจะแนะนำน้องๆนะครับโดยเฉพาะน้องๆกลุ่มปริญญาที่สนใจอยากเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยช่วงเดือนตุลานี้นะครับวันเสาร์ที่เจ็ดตุลานะครับเราจะมีจัดงาน
อืม
Application Clinic นะครับงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับก็คือเป็นงานที่เราเราทางทีมพี่ๆที่
อืม
EduSmith เนี่ยเราเห็นว่าช่วงช่วงท้ายปีเนี่ยเป็นช่วงที่น้องๆที่กำลังเตรียมแอปพลิเคชันเนี่ยกำลังเครียดกันอยู่เลยนะครับเพราะว่าใกล้ต้องส่งแอปพลิเคชันแล้วเราก็เลยจัดตัวงาน
อืม
Application Clinic เนี่ยขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถหนีบ essay ที่เขียนหรือว่าตัวแอปพลิเคืชันที่ทำไว้เรซูเม่ที่เขียนไว้เนี่ยมายื่นให้ทาง
อ ม
counselor ของเราเนี่ยช่วยรีวิวช่วยดูได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับก็เป็น session มารีวิวกันแบบ one on one ได้เลยนะครับคนละ สามสิบ นาทีนะครับคุยกับทาง counselor ของ EduSmith ได้เต็มอิ่มเลย นะครับใช่
อ่าโอเคอันนี้สำหรับน้องๆที่อยากสมัครเรียนปริญญาโท แล้วก็กำลังเข้มข้นสมัครปีนี้แน่นอนมี
ใช่
essay มาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเอามาให้พี่เจมส์และทีมงานตรวจดูได้เลย ฟังคอมเมนต์ว่า เอ้ย ยังขาดตกบกพร่องอะไรไป ก็คือเอามา ซึ่งนี้ว่างานนี้อย่างนี้ดีนะคะ เพราะตอนที่นี้สมัครก็คือหาคนคอมเมนต์แทบไม่ได้เลย
ครับ
อ่าก็คือเราก็ต้องอยากได้คอมเมนต์ เราอยากปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจก็คือ add ไลน์ แอดนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็พิมพ์โค้ดไปได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ขึ้นให้ แล้วก็จะได้สมัครไปงานของพี่เจมส์กันนะคะ ก็ห้ามพลาดงานนี้นะคะ เป็นนี้นี้ไปแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันวันนี้เนาะ วันนี้เราได้แบบเนื้อหาครบเครื่องครบเข้มมากๆเลยนะคะ ฟังเรื่องราวของคุณเจมส์รวมถึงเคล็ดลับการไปเรียนต่อนะคะ ก็สุดท้ายอยากให้ฝากให้น้องๆเป็นกำลังใจแบบเหมือนกำลังใจให้น้องๆนิดนึงอ่า
อืม ครับได้เลยก็ ก็พี่อ่ะจะชอบบอกกับน้องๆเสมอนะครับว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยฝันให้ไกลนะครับฝันให้ไกลคือยังไงคือเอ่ออยากให้เราแบบว่า ลอง explore ให้เต็มที่เลยว่าเฮ้ยมีมหาลัยไหนเอ่อจะ top U top ของโลกนะครับลองดูว่าเฮ้ยมีอันไหนที่เราชอบที่เราสนใจบ้างนะครับพยายามฝันให้ไกลแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับอ่าอย่างวันเนี้ยที่พี่ๆก็มาแชร์เคล็ดลับอยู่แล้วว่าโอเคในด้านวิชาการในด้านโปรไฟล์ของเราเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับคือก็สองอย่างครับฝันให้ไกลเตรียมตัวให้พร้อมนะครับถ้าเราเตรียมตัวเองพร้อมแล้วเนี่ยเราจะมี option เราจะมีตัวเลือกที่เราสามารถที่จะเอ่อเลือกได้เยอะมาก
อืมโอเคก็ ลองดูเนาะมันอาจจะดูเป็นอะไรที่ไกลเกินเอื้อมแต่ว่าพี่ๆทุกคนเราทั้งสองคนผ่านมาแล้วนะคะก็ตอนแรกก็คิดว่ามันแบบยากแหละแต่ก็ถ้าไม่ลองดูก็ไม่รู้นะคะก็แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรให้ช่วยเหลือก็อย่าลืมติดตาม
ครับ ครับ
EduSmith นะมาปรึกษาคุณเจมส์ได้หรือว่าดูช่อง nichawong ก็ได้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติน้องๆที่สนใจติดต่อ EduSmith ได้ผ่านช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ก็ติดต่อหลักช่องทางหลักเนี่ยครับก็สามารถติดต่อมาทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาที่เอ่อทางเบอร์ของทางสถาบันก็ได้ครับ
อืม อ่าเดี๋ยวขึ้นไปให้นะจ๊ะก็ก็ติดตามนะคะแล้วก็มีอะไรก็ทักกันมาได้โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเจมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย